สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ น้องๆน่าจะได้ทำแบบฝึกหัดที่อยู่ในท้ายเล่มของหนังสือไปแล้วนะครับ ของตัวที่เป็นตัวแนวข้อสอบในการสอบเข้า PAT 1นะครับ มีทั้งหมด 2 ชุด ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ชุดที่ 1 ก่อน โดยในแต่ละข้อก็จะเป็นการเฉลยแบบที่เป็นคลิปแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันในแต่ละข้อว่าแต่ละข้อคิดยังไงบ้างนะครับ เริ่มกันที่ข้อแรก เขาให้ตัว universe มานะครับ universe ก็จะมี -5 -4 แล้วก็ 0 1 2 3 แล้วก็ 4 เซต A เนี่ยเขาบอกว่าเขาให้ใช้จากตัวของสมาชิกของตัว universe มานะครับ แล้วก็ขอแค่ว่า 2x ลบ1ต้องไม่เป็นสมาชิกของตัว universe ตัว u พี่ชอบเขียนเป็นตัวแบบนี้นะครับ วิธีการทำก็คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ขอแค่แทนเลขลงไป ทั้งหมด 7 ตัวนั้นน่ะ แล้วก็ดูว่าตัวไหนที่ไม่เป็นสมาชิก universe เราก็ตัวนั้น ตัวไหนเป็นเราก็คือเราไม่เอานะครับ ไล่เลขครับ เราแทน x ที่เป็น -5 เข้าไป ได้ -11 ซึ่งมันไม่เป็นสมาชิกของ universe เพราะฉะนั้นเราก็เลย เอาเลขตัวนี้ เพราะโจทย์ต้องการคือขอแค่ไม่เป็นสมาชิก universe แสดงว่า x ที่เป็น -5 ใช้ได้ แบบนี้นะครับ ต่อไปแทน x ด้วย -4 เข้าไป ได้ -9 ก็ยังไม่เป็นสมาชิก universe ก็ยังใช้ได้ แทนเข้าไปกลายเป็น2คูณ0ลบ1ได้ -1 ก็ยังไม่เป็นสมาชิก universe ก็คือยังใช้ได้ ไล่เลขไปเรื่อยทั้งหมดให้ครบ 7 ตัว แล้วแค่ดูว่าอันไหนที่มันได้หรือไม่ได้นะครับ2คูณ1ได้2ลบ1เหลือ1อันนี้เป็นสมาชิก universe ดังนั้น 1 ใช้ไม่ได้ ต่อไปถ้าเป็น2คูณด้วย2ลบ1เท่ากับ3ก็ยังเป็นสมาชิก universe อยู่ ก็คือถือว่า x ที่เป็นเลข2ใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นเลข3เราจะได้5 5ก็คือไม่เป็นสมาชิกของ universe อันนี้คือ3ใช้ได้ และเอา2คูณ4ลบ1ได้7ไม่เป็นสมาชิกของตัว universe ก็แสดงว่าใช้ได้ ดังนั้น เซต A เราจะได้มาทั้งหมด5ตัวคือ -5 -4 0 3 แล้วก็4อันนี้คือตัวของเซต A นะครับ ส่วนตัวของเซต B ตัวของเซต B เนี่ยเขาบอกว่ามันคือ x กำลัง2มากกว่า 5x ย้ายข้างมานะครับ เป็น x กำลัง2ลบ 5x มากกว่า0แล้วก็ดึง x เป็นตัวร่วม จับแก้อสมการพร้อมกับวาดเส้นจำนวน มันจะมีตัว คำตอบของ x ก็คือมี0กับ5บวกลบ แล้วก็บวกไล่จากขวาไปหาซ้าย มากกว่าคือเอาช่วงบวกแล้วก็เป็นจุดขาว ซึ่ง คำตอบของ b ที่เขาต้องการก็คือขอแค่เลขที่มากกว่า 5 หรือไม่คือเลขที่มันมีค่าน้อยกว่า 0 แต่ยังต้องอยู่ในตัว universe นะ ซึ่งเราจะเห็นว่าตัวที่อยู่ใน universe ก็คือจะมีแค่ลบ4กับลบ5นี่แหละที่สอดคล้องกับคำตอบของตัว b แสดงว่าเซต b ก็คือลบ5กับลบ4ส่วนตัว c นะครับ ตัว c เนี่ยเขาบอกว่ามันคือ root x บวก1แล้วก็เป็นสมาชิกของตัว universe ด้วย แสดงว่าหลักๆก็คือใน root ห้ามติดลบ แล้วก็ต้องถอด root ได้ เพราะว่าตัว universe เราไม่มีตัวติด root เลย ดังนั้นเราเลยจ้องที่เลข0ก่อน เพราะว่า x ที่เป็นตัวติดลบเนี่ยไม่ต้องแทนค่าหรอกแทนค่าเข้าไปใน root ก็ติดลบอยู่ดี เราลองแทน x ที่เป็นเลข0ดู เราจะเห็นว่ามันคือ root 1ได้ 1 ซึ่งเป็นสมาชิกของตัว universe แสดงว่า x ที่เป็นเลข0ใช้ได้ อีกตัวนึงก็คือจ้องไปที่เลข3ได้เลยครับ เพราะว่ามันจะได้กลายเป็น root 4ได้ 2 2 เป็นสมาชิก universe ก็คือจริง ส่วนที่เหลือไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นนั่นก็คือหมายความว่าเซต C ก็คือจะมีได้ 2 ตัวคือ 0 กับ 3 แบบนี้ มีตัว A -5 -4 0 3 4 มีตัว B -5 -4 ตัว C คือ 0 กับ 3 สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือว่าเขาต้องการจำนวนสมาชิกของผลคูณคาร์เทเชียน A ลบ B นะครับ แล้วก็คูณด้วยวงเล็บ B union C นะครับ ผลคูณคาร์เทเชียนคือหมายถึงว่าแค่เอาจำนวนตัวที่ได้มาคูณกันนะครับ โดยที่มันไม่สนใจว่ามันจะคือเลขซ้ำหรือไม่ซ้ำอะไร แค่เอาจำนวนตัวมาคูณกัน A ลบ B ความหมายก็คือว่าให้เอาสิ่งที่ A เหลือมาตอบนะครับ เพราะว่าหักล้างกับตัวที่เหมือนกับ B ออกไป ดังนั้นสังเกตดูว่าเลื่อนขึ้นไปดูนะครับ ตัวที่ A กับ B มีเหมือนกันก็คือลบ5กับลบ4นั่นก็คือหมายความว่าตัดทิ้งโป๊ะหาย มันจะเหลือแค่ 3 ตัวก็คือ 0 3 4 ส่วนตัว B union C ก็ union คือรวมกันไปเลย เป็นลบ5ลบ4 0 แล้วก็ 3 จะเห็นว่า A ลบ B มีสมาชิก 3 ตัว B union C มีสมาชิกทั้งหมด 4 ตัว ไม่ต้องสนใจว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ผลคูณคาร์เทเชียนคือมีไว้ให้แค่คูณกันเฉยๆ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบ 12 นั่นเองครับ เรียบร้อยครับตอบ 12 นะจ๊ะ โอเค